สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เช้านี้ก็ทำความสะอาดแล้วก็ดูแลเด็กๆเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ดูแลเด็กๆเสร็จแล้วก็ให้อาหารเช้าเสร็จนะคะ สักพักก็มาเอาไผ่เงินค่ะ ต้นไผ่เงินมาให้กับเด็กๆกินนะคะ แต่ว่าพี่ๆสามบุญยังไม่ได้กินไผ่เงิน เพราะว่ายอดมันหมดก่อนนะคะ ยอดไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็ได้กินแต่หมิวน้อยแล้วก็พี่บุญมาบุญพาบุญนานะคะ รอให้ยอดเกิดอีกก่อนค่ะ สำหรับเช้าวันนี้ก็ ร่างกายก็ไม่ค่อยโอเคนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ เจ็บท้อง อากาศที่บ้านก็ลมเย็นสบายนะคะ สบายแบบว่าอากาศตอนเช้าเริ่มเย็นๆ เวลาอาบน้ำมันก็แบบเย็น คือเป็นน้ำเย็นเลยนะคะ สายมาอย่างเงี้ยก็มีแดดออกแล้วก็ร้อน แต่ว่ามีลมนะคะ ก็ให้อาหารเด็กๆช่วงสายๆมานะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นกับเด็กๆค่ะ ใส่ชุดให้แต่น้องบุญเงินก่อนนะคะ ใส่ชุดให้กับน้องบุญเงินสีวันนี้มาในชุดสีฟ้านะคะ ช่วงจังหวะที่เขากินอิ่มแล้วแม่น้อยก็เข้ามานะคะ เข้ามาเล่นกับเด็กๆค่ะ เอาชุดสีฟ้ามาใส่ให้กับน้องบุญเงินนะคะ เด็กก็ได้เล่นกับแม่น้อยนะคะ ก็เล่นอยู่ในกรงกับแม่น้อย ก็รู้สึกว่าจะง่วงแล้วนะคะ ยังฝืนเล่นกับแม่น้อยเฉยวันนี้ไม่ได้เอาของเล่นเข้ามาให้นะคะ ไม่ได้เอาของเล่นเข้ามาให้ชมเด็กๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้อยเจ็บท้องเหมือนจะอ้วกนะคะ เป็นอาการไม่ค่อยดีนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อาหารเป็นพิษหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอยากทำคลิปให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ มาอัปเดตเด็กๆที่บ้านสามบุญนะคะ เด็กๆที่บ้านก็โอเคนะคะ พี่ๆกองใหญ่ก็ กินอิ่มแล้วก็พักผ่อนกันค่ะ ชมเด็กๆไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านเข้ามารับชมคลิป กดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ พรุ่งนี้แม่น้อยก็จะตื่นแต่เช้านะคะ พาเด็กๆไป ทำหมันค่ะ พี่บุญชูกินเองก็เลยเอามาแต่งตัวนะคะ <laughs> มีน้องบุญเงินใส่ชุดสี ฟ้าลายดอกอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นน้องบุญถมนะคะ ชมเด็กๆไปก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ อันนี้ก็หยอกกันค่ะ เล่นกัน <laughs> กอดกัน ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ชมเด็กๆไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ